สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป CryptoRize ตัวนี้เป็นแอปเกมนะครับเล่นเกมสะสมนะครับแล้วก็ถอนเข้าในส่วนของCoinbase นะครับอันนี้คะแนนอยู่ที่ถอนขั้นต่ำที่ 11,000 point นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้กี่ซาโตชินะครับอันนี้ผมก็เพิ่งโหลดมานะครับ ในส่วนของรายละเอียดของแอปนะครับก็เข้ามาดูกัน แอปนี้ก็เปิดมาเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมปี 63 นะครับแล้วก็มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 500,000 ครั้งอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนนะครับก็เดือนที่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปในส่วนของแอปเลยนะครับในส่วนของเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็ยังเห็นถอนกันอยู่นะครับผมก็เลยโหลดมาเล่นตามนะครับ มันก็มีหลายเกมนะเหมือนกับค่ายของ Bing นะครับ โอเคมาละ นี่ครับมันจะมีหลายๆเกมขึ้นมาให้นะแต่ตัวนี้ผมผ่านไปด่านหนึ่งแล้วได้260 point นะครับ260 คะแนนแต่จะถอนได้ก็คือต้องใช้อยู่ที่ 11,000 นะครับโอเคเดี๋ยวผม เล่นในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับมันต้อง ให้เราดูโฆษณานะครับเพื่อจะเล่นผ่านแต่ละด่านนะมันก็เหมือนปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวรอไป โฆษณาแต่รอบนี้ก็ประมาณ30 วินะครับ ดูไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของแอปนี้สามารถ แชร์ให้เพื่อนได้ครับมีลิงก์อยู่นะ โอเค รออีก10 กว่าวิ โอเคครบละ กดกากบาทได้นะครับทีนี้เล่นในส่วนของเลเวล2นะ นี่ครับมันก็ให้คลิกนะครับในส่วนของเกมนี้มันให้คลิกเรื่อยๆนะครับ นี่เราคลิกเลื่อนลงมา คลิกปุ๊บ มันคอมโบให้ไหมเนี่ย ระเบิดไป กดไปเรื่อยครับ ระเบิดก็มา ผมกดตัวนี้มัน ได้เพชรมา ตัวนี้ระเบิดไป
ความรู้สึกทุกช่วงเวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วนะแม้ว่าจะไม่มี
เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ
ให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่ผมยังรอให้เธอกลับมาและมันคงเป็นเรื่องยากอยากตื่นขึ้นมาและไม่เธอในอ้อมแขนในใจก็ยังหวัง
โอเคได้เพชร
ที่ดาวบนฟ้าเริ่มส่องแสงตัวผมเริ่มอ่อนแรงและเริ่มคุ้น ชินกับความรู้สึกตรงที่ไม่มีเธอคอยเคียงข้างแต่ก็ยังหลงเหลือในส่วนลึก
ระเบิดไปก่อน
บนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย
น่าจะหมดละ เหลือตัวไหนตัว L โอเคครับหมดแล้ว มันก็จะจบไปนะมันก็คำนวณในส่วนของ point ให้นะครับ ได้ 222 point เอ้ย223 point นะ นี่ครับถ้าจะเริ่มด่านต่อไปเนี่ย เราก็ต้องดูโฆษณานะครับ ในส่วนของดาวนะครับ เราสามารถคลิกเข้ามาดูได้ปุ๊บ มันจะมีในส่วนของการเคลมนะก็คือการถอนนะ ตัวถอนเนี่ย สมมติผมกด Bitcoin นะครับ ก็กดเคลมไป อันนี้มันจะถอน ภายใน 3 วันนะครับ เดี๋ยวลองกดดูก่อนมันจะได้ไหม เนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้มาขึ้นมา ขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ 11,000 นะครับ แต่ลองถอนตัวนี้ก่อนว่ามันจะได้ไหม นี้ก็ Bitcoin นะครับ เนี่ยมันต้องถอนขั้นต่ำอย่างน้อยอยู่ที่ 11,000 point นะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เชิญเพื่อน จะดูก่อน เชิญเพื่อนได้ไหมเนี่ย เชิญเพื่อน อ๋อแชร์เราจะได้ 5% ของเพื่อนนะครับ ก็สามารถกดแชร์ตรงนี้ได้นะครับ นี่กดแชร์สามารถ แชร์ไปให้เพื่อนได้หรือว่าไปแปะ ในกลุ่ม Facebook ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเล่นต่ออีกด่านหนึ่งนะ ด่านที่ 3 นะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมก็ยังงงๆอยู่ว่า ยังไงเนี่ย แต่ว่าน่าจะเล่นไม่จำกัดนะ ดูโฆษณาไปเรื่อยนะครับ ถ้าขยันนี่ก็ น่าจะได้เยอะ เดี๋ยวผมลองเล่นไปแล้วจะลองถอนดูแล้วมาอัปเดตอีกทีนึงว่ามันจะได้ 11,000 ซาโตชิเลยไหมหรือว่ายังไงนะครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าในส่วนของเกมที่ผมเล่นค่ายบิงนะครับ 1,000 คะแนนเท่ากับ1ซาโตชินะ <coughs> โอเค ขาดอยู่เยอะอยู่นะ ตอนนี้เพิ่งมี 483 นะครับ ก็ กดเพิ่มไป มันต้องกี่อันถึงจะได้ระเบิด ประมาณ 6 อันได้ระเบิดนะครับ ก็กดระเบิดแรกกัน
แต่ผมก็รักเธอมากๆเลยเท่าที่ดูมา
สีมาตัวนี้ก็ได้6อันได้ระเบิด กดระเบิดไปก่อน โอเค แล้วก็ กดระเบิดได้เพชรมาครับถ้าเพชรตัวนี้จะเป็นลายยาวนะครับ แล้วก็กดไปก่อน ให้มันระเบิดลายยาวไปนะครับ แล้วก็กดระเบิดไปปุ๊บ รู้สึกว่าผมน่าจะพลาดละ ระเบิดตัวนี้มันได้แค่9ช่องนะครับ ปุ๊บได้อีก6ได้ระเบิดอีกอันหนึ่ง
ดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเล
กดปุ๊บมา เฮ้ยเดี๋ยวระเบิด
ย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
เฮ้ยมันน่าจะระเบิดทั้งหมดนะ เนี่ย กดเพชรก่อน ระเบิดยาวโอเค
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาคำนวณยังไง
ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl
นะ น่าจะเอารวมทั้งหมดในนี้นะมาคำนวณหรือเปล่า ถ้าคำนวณก็ได้100 กว่านะ
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
กดให้หมดก่อน
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเล
ตัวเพชรตัวนี้
ยก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
โอเค
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย
เหลือตัวไหน
ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ตั้งแต่ที่เราจากอยากฝากดวงดาวที่ส่องแสงไปบอกว่าเธอคือ
เฮ้ย
number one ของผมในทุกๆวันและไม่มีวันจะเลือนหายแม้ว่าจะไม่มีความหมายก็จากนี้รักเราจะนิรันดร์และไม่มีวันหายเกลียดทุกคนที่มองเธอเกลียดทุกคนที่เธอมองเกลียดทุกคนที่ขอเบอร์เกลียดทุกคนที่เธอต้องการเจอแต่เข้าใจว่าผมมันไม่ได้เรื่องแต่เบอร์ที่ทำก็เพื่อเธอแต่ที่ทำก็เพื่อเธอ
อ้าวมันเหลือตัวไหนวะเนี่ย อ๋อมันเลื่อน มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นี่ว่ะ เพิ่งรู้นะครับ ก็ได้ 217 เดี๋ยวลองเล่นไปอีกด่านหนึ่ง ใช้ด่านเล่นแต่ละด่านนี่ก็ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เราคลิกเล่นไวมันก็จบไวเหมือนกันนะ
ที่รักผมไม่ได้ทักเธอผมเมาแล้วควรจะนัดเจอแต่เห็นเธอเดินกับมันชิด motherfucker ก็ดันเป็นตัวสำรองและดันสำคัญในตอนเมาเธอคงจะไม่สนใจเธอคงเกลียดผมเหมือนเกลียดเฮาเพลงที่ผมแต่งนานแล้วเธอคงจะได้ฟังเห็นว่าเธอชอบไม่รู้ตอนนี้ร้องได้ยังเพลงที่เธอชอบให้ผมร้องให้ตอนนั้นเธอยังต้องการมันอยู่ไหมหรือแค่มองข้ามและปล่อยไปบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
แต่ดูโฆษณาประมาณ1 นาทีนะครับรวมกันนะ โอเค นี่มันต้องมารออีก 15วิตรงนี้ครับ ผมก็ ตีเป็น1 นาทีไปเลย
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
โอเคเรียบร้อย
นอนไม่หลับเล
ได้700ละ
ยก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ตัวนี้มันเลื่อน ได้นะครับเพิ่งรู้
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
เอาตัวล่างก่อน ตัวบนได้ละ
นอนไม่หลับเล
ได้เพชรยาวตัวหนึ่ง
ยก็คนมันอยากเจอ I missing you girl เธอก็น่าจะรู้ว่าเธอนั้นดีต่อใจแม้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไปไม่สนหรอกวันนี้จะคุยกับใครต่อใครทำไมต้องการผมไม่บอกให้ผมนั้นออกไปถ้าผมไม่ทักไปเธอก็ไม่เคยจะทักมา
ปึ๊บ ตัวนี้ 5อัน 5อันก็ได้ระเบิดนี่หว่า เลื่อนไปก่อน
ทำได้ตอนโทรคุยฉันเล่นแกล้งมันสักตา
บิตคอยได้ 5 อันปุ๊บ เอาระเบิดมาก่อน
ตอนนี้ผมคิดถึงเลยอยากให้เธอนั้นทักมา
5 อัน
เธอคิดถึงกันบ้างไหมเลยอยากให้เธอนั้นบอก
ระเบิดไปก่อนนะครับ
ก็คิดถึงแต่เราไม่กล้าจะทักไป เธอมาทำผมเจ็บซะจนไม่กล้าจะรักใคร
เฮ้ยเพชร 2อัน ต้องให้มันอยู่คนละฝั่งนะ
เธอได้ยินบ้างไหมที่ผมพูดว่ารักไปก็เสียใจไม่ใช่น้อยแต่ว่ายังดูเพราะรักไงเธอทิ้งผมง่ายๆเหมือนกับเป็น
เดี๋ยวมันเสียฟรีนะครับ โอเค ลงมาละ
แต่ผมก็รักเธอมากๆเลยเท่าที่ดูมาเหมือนตอนจะโดดโรงเรียนแต่ว่าดันเกมพอครูมาตอนนี้มันคิดถึงจึงเก็บรูปไปบูชา ยังคงนึกถึงทุกความรู้สึกทุกช่วงเวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วนะ
โอ้โหไม่ได้ 5อันเนี่ย
แม้ว่าจะไม่มีอีกครั้งยังหวังให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่ผมยังรอให้เธอกลับมาและมันคงเป็นเรื่องยากอยากตื่นขึ้นมาและไม่เธอในอ้อมแขนในใจก็ยังหวังขณะที่ดาวบนฟ้าเริ่มส่องแสงตัวผมเริ่มอ่อนแรงและเริ่มคุ้นชินกับความรู้สึกตรงที่ไม่มีเธอคอยเคียงข้างแต่ก็ยังหลงเหลือในส่วนลึก
จริงๆน่าจะจิ้มไปเลยก็ได้มันเนี่ย น่าจะได้ พอๆกัน อยากรู้ว่าเราเล่นไปแล้วมันไม่เหลือเนี่ยเราจะได้คะแนนเยอะขึ้นไหมเนี่ย
บนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลยก็คนมันอยากเจอ I missing you girl
ระเบิดไปก่อน ตัวนี้ได้6อันน่าจะได้เพชรนะครับ ก็ได้ระเบิด
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl
กด ลงมาก่อน ตัวนี้ก็ได้ระเบิดมาอีกละ
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย
โอเค ติดกันเรียบร้อยนะครับ
ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
บิตคอย ระเบิดไปก่อน
นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you
ระเบิดตัวนี้น่าจะแถบยาวเลยนะปึ๊บ
ตั้งแต่ที่เราจากอยากฝากดวงดาวที่ส่องแสงไปบอกว่าเธอคือ
โอเค
number one ของผมในทุกๆวันและไม่มีวันจะเลือนหายแม้ว่าจะไม่มีความหมายต่อจากนี้รักเราจะนิรันดร์และไม่มีวัน
ไลท์คอย ยังไงก็ไม่หมดว่ะ เหลืออีก 3อันนะครับ
เกลียดทุกคนที่มองเธอเกลียดทุกคนที่เธอมองเกลียดทุกคนที่ขอเบอร์เกลียดคนที่เธอต้องการเจอแต่เข้าใจว่าผมมันไม่ได้เรื่องเลยแต่เบอร์ที่จะทำก็เพื่อเธอ
โอเคได้ 225 นะครับ ก็ประมาณนี้ เราเล่นไปประมาณสัก 1 ชั่วโมงกว่า ก็น่าจะได้ 10,000 กว่าอยู่นะ
แต่จะทำก็เพื่อเธอ
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
ที่รักผมไม่ได้ทักเธอผมบอกแล้วว่าจะนั่งเจอแต่เห็นเธอเดินกับมันชิดมาตะฟักเกอก็ดันเป็นตัวสำรองเธอนั้นสำคัญในตอนเหงาเธอคงจะไม่สนใจเธอคงเกลียดผมเหมือนเกลียดเขาเพลงที่ผมแต่งนานแล้วเธอคงจะได้ฟัง
ในส่วนของแอปมันก็มีให้โหลด หลายตัวนะ มีอยู่ 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวทีละตัวแล้วกันนะ ในส่วนของวันนี้ก็ในส่วนของ เล่น CryptoRize ครับ ในส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ